War for the Planet of the Apes นะฮะก็ล่าสุดนะครับเมื่อแค่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย ในส่วนของ War for the Planet of the Apes เนี่ยได้มีการเปิดรอบ screening เหมือนกับว่าเปิดรอบแบบรอบพิเศษออกมาให้นักวิจารณ์แล้วก็หลายๆคนในวงการบันเทิงเนี่ยได้เข้าไปดูหนังเรื่องนี้นะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะว่ามีคนเข้ามาดูแล้วแต่คำวิจารณ์นะยังไม่ได้ปล่อยออกมานะจะถูกปล่อยใกล้ๆหนังฉายแล้วก็ถือว่าเป็นความกล้าหาญมากๆนะของค่ายที่จะกล้าที่จะ เหมือนกับว่าให้มีกระแสของหนังเรื่องนี้ก่อนที่หนังจะฉายจริงๆเนี่ยร่วม1เดือนเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นความมั่นใจของค่ายแล้วก็ผลตอบรับมาค่อนข้างที่จะดีนะฮะ อันนี้น่ะผมอาจจะต้องบอกให้ทุกคนฟังก่อนนะว่าทำไมผมถึงได้เลือกบอกว่าเฮ้ยเอา War for the Planet of the Apes เนี่ยมาพูดถึงได้ที่มันก็เป็น Twitter Reaction เหมือนกัน ซึ่งผมพูดหลายต่อหลายครั้งว่าเฮ้ย Trailer Reaction ใน Twitter เนี่ยมันเชื่อไม่ได้ ไอ้ที่ Reactor Twitter พวก reaction จาก Twitter ที่เชื่อไม่ได้เนี่ยมันเกิดจากที่คนพวกนั้นเนี่ยเป็นคนธรรมดาครับเขาได้มีการไปดูหนังในรอบ screen test บ้างรอบนู้นบ้างรอบนี้บ้างซึ่งบางทีแล้วมันไม่ได้มีอะไรในนั้นบอกเลยว่า เขาเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานยังไงเขาอาจจะเป็นแค่แบบคนขายของซึ่ง ขายบางทีเขาอาจจะชอบอะไรที่ คนที่เหมือนกับว่าคนที่เป็นนักวิจารณ์จริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มองแบบนั้นหรือคนที่ดูหนังเยอะๆนะเขาอาจจะไม่ได้มองแบบนั้นคนที่เหมือนกับเป็น margin ในการที่แบบเป็นคนที่ให้เกรดวัดอะไรพวกนี้เป็นคนที่เรารู้สึกว่าโอเคมาตรฐานคนนี้ดีเนี่ยมันไม่ได้ครับบางคนอาจจะชอบ Suicide Squad หรือหลายๆครั้งที่หนังออกมาแย่เนี่ยแบบมีกระแสตอน Twitter ออกมาแบบโอ้ชอบหนังมากๆก็มาจากคนกลุ่มที่ไม่ได้เป็นนักวิจารณ์เพราะฉะนั้นอันนี้คือนักวิจารณ์จริงๆนะที่ผมจะหยิบยกมาพูดถึงนะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าไม่ใช่คนที่แบบเฮ้ยหมูหมากาไก่แน่นอนนะฮะคนพวกนี้นะครับ คนแรกนะฮะอันนี้ต้องคุณที่ชื่อว่าเดี๋ยวผมขอขึ้นรูปแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นใบปิดอันใหม่นะครับผมว่าสวยดี เอาให้ดูเฉยๆนะครับแล้วก็ คนแรกนะครับคุณคริสโตเฟอร์แท็บลีนะฮะอันนี้อาจจะอ่านผิดก็ขออภัยกันไว้นะคุณคริสโตเฟอร์แท็บลีมาจากไหนนะก็จะบอกว่าเป็นนะครับบรรณาธิการจาก Variety นะครับหนึ่งในเว็บไซต์ที่เรียกได้ว่ามีความน่าเชื่อถือมากในฮอลลีวูดนะฮะเขาบอกว่าเนี่ย ขอพูดถึงหนังเรื่องนึงแล้วกันนะเขาบอกว่าให้พูดได้ใน ความยาวมัน140นาทีนะครับแล้วก็มันสุดยอดมากๆนะครับพูด goddamn fucking good เลยนะแบบว่าพูดคำหยาบมาแล้วสุดยอดมากๆแล้วก็ เขาบอกว่าสิ่งที่มหัศจรรย์มากสำหรับหนังเรื่องนี้เลยคือมันถ่ายแบบหน้าใกล้มากนะครับแล้วก็ใช้ close up เนาะ มากๆแล้วก็แบบทำให้เราแบบหลงเข้ามาในดวงตาเลยซึ่งทำไมเขาถึงได้ชมเรื่องนี้เยอะต้องบอกว่าเนี่ย คุณดูดิ เนี่ยมันไม่ใช่หนังที่เหมือนกับว่าเอาคนมาเล่นจริงๆ แล้วใช้ close up เพื่อสื่อสารทางอารมณ์ได้จริงๆ แต่นี่คือใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกแล้วเราสามารถเข้าใจเข้าถึงตัวละครที่แบบเป็นทั้งมนุษย์และทั้งคนได้ผ่านสีหน้าและแววตา ซึ่งทำไมเขาถึงได้ตกใจกับการที่ใช้ close up เพราะว่าหนังพวกนี้เนี่ยมันจะพยายามใช้ wide ใช้ภาพกว้างเพื่อจะได้ เราจะได้ไม่ต้องเห็น detail ของพวก CG คอมพิวเตอร์กราฟิก แต่ว่ากับเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามที่เขาตั้งใจให้เราเห็น detail ต่างๆนะเพื่อเข้าถึงอารมณ์ของตัวละครเนาะต่อไปนะฮะของเราเขาก็บอกอีกว่าบอกว่าเขาจะคนเนี่ยคุณจะคาดหวังว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะถ่าย wide ถ่ายกว้างนะแต่ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาใช้ close up กันเต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าผู้กำกับเนี่ยตั้งใจที่จะใช้ close up เพื่อให้คนดูเข้าใจถึงตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเขาเนี่ยยังคงจะแบบเหมือนให้สำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่หนังที่แบบว่าเป็นหนังแบบแอคชั่นธรรมดาที่แบบว่ามันพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้แบบไม่ใช่ แต่ว่ามันมีเรื่องของ emotional tension หรือแบบความตึงเครียดทางอารมณ์อยู่ด้วยนะครับแล้วก็แบบ สนุกมากๆเลยเป็นความไม่ใช่ขนาดหนังแอคชั่นที่แบบบูชงตบยิง แต่ว่ามีความ เขาเรียกมีความดึงดูดทางอารมณ์เราด้วยให้เราลุ้นเลยเราระทึกตามไปด้วยนะครับเขาบอกว่าสกอร์เนี่ยของคุณกาลิชิโน่เนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดมากๆนะฮะคือแบบว่าเป็นหนึ่งในสกอร์ที่ดีที่สุดตั้งแต่คนนี้เคยทำขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็การแสดงของแมนวูดี้แฮริสันแล้วก็ซานเนี่ยเป็นสิ่งที่ สุดยอดมากๆนะครับ แล้วก็อยากให้แอนดี้เซอร์คิสที่คนเล่นเป็นซีซ่าเนี่ยได้ออสการ์สักทีนะฮะ แล้วก็ สุดยอดมากๆประมาณนั้นนะครับ อีกคนนึงคือคุณ นิเกลเอ็มสมิธนะฮะเดี๋ยวผมขอขึ้นรูปแป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บคุณนิเกลเอ็มสมิธนะบางคนนิเกลเอ็มสมิธเป็นใคร คุณนิเกลเอ็มสมิธเนี่ยเป็นบรรณาธิการนะครับจาก The Wrap นะครับ The Wrap ก็เป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งซึ่ง อาจจะมีความเชื่อถือไม่มากเท่ากับVariety หรือ Hollywood Reporter แต่ก็ถือเป็นเว็บไซต์น้องใหม่ที่กำลังขึ้นมานะครับ เขาบอกว่าการที่เขาได้ดูเนี่ย War for the Planet of the Apes เนี่ยทำให้เขาโคตรตื่นเต้นนะฮะสำหรับแบทแมนแม่งต้องเป็นหนังที่สุดยอดมากๆ แน่ๆนะครับ เขายังบอกอีกว่า นี่ War for the Planet of the Apes เนี่ยคือหนังที่แม่งเป็นหนัง ที่ สุดยอดที่สุดของ Summer Blockbuster คือหนังแบบหนังช่วงเข้าช่วง Summer เนี่ยเขาเรียก Summer Blockbuster ก็จะเป็นหนังพวกหนังใหญ่ๆ หนังที่แบบไม่ใช่หนังรางวัลปลายปี แต่เป็นหนังที่แบบมีฉากแอคชั่น มีระเบิดระเบ้ออะไรพวกนี้นะครับ เขาบอกว่าสามารถจำเรื่องราวของการมันเต็มไปด้วยเรื่องของการฆ่าตัวตาย การทรมานร้องไห้โอ้โหอะไรบางๆมากมายนะคือแบบว่า ได้เปลี่ยนไปด้วยอารมณ์ต่างๆ ไม่ใช่แค่หนังแอคชั่นระเบิดตูมตามธรรมดานะครับ แล้วก็คนต่อมานะครับ คุณ Grace Drake นะฮะก็เป็นบรรณาธิการนะฮะของ Rotten Tomato นะฮะบางคนเอ๊ะ Rotten Tomato ทำไมชื่อคุณนะเป็นเว็บไซต์ที่เราเอาไว้ดูหนังเนี่ยแหละดูสกอร์หนังเนี่ยแหละคนนี้คือบรรณาธิการนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่าโอ้ตอนนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยที่ได้ดู War for the Planet of the Apes นะครับ เขาบอกว่าอยากให้เราเนี่ย เตรียมไฮกับหนังเรื่องนี้ได้เลยมันสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็ เขาเธอรู้สึกเหมือนแบบโดนฟ้าผ่าเลยนะครับเพราะหนังเรื่องนี้มันสุดยอดจริงๆแล้วก็ถ้าใครคิดว่าดูหนังวูล์ฟเวอรีนแล้วรู้สึกว่าความรู้สึกทั้งหมดที่คือแบบโอ้เราเสียใจเราร้องไห้เรารู้สึกเต็มเปี่ยมกับมันมากๆเนี่ยคิดว่าดูเรื่องหนังแล้วมันดูดพลังของการร้องไห้ของเราไปหมดแล้วแล้วก็ความซึ้งของเราแล้วก็หนังเรื่องนี้เนี่ยจะซัดคุณยิ่งกว่านั้นนะหมายถึงว่ามันซัดคุณได้หนักกว่าที่ โลแกนทำไม่ได้นะครับ ขนาดนั้นเลยเหรอวะนะฮะ <laughs> คนต่อไปนะฮะคุณแฮร์รี่โนเลสนะฮะคุณแฮร์รี่โนเลสเป็น คนที่เขียนเว็บไซต์ Anticool News นะฮะก็เป็นเว็บไซต์หนึ่งเป็นเว็บไซต์ข่าวหนังอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะแล้วช่วงหลังก็เงียบหายไปนะครับก็บอกว่า War for the Planet of the Apes เนี่ยแม่งหนังคือแม่งมหัศจรรย์มากนะครับ แล้วก็ทุกคนในเรื่องนี้เล่นแบบโคตรดีนะทั้งไม่ว่าจะเป็นฝั่งลิงหรือฝั่งมนุษย์นะครับเขาบอกแม่งสุดยอดจริงๆนะฮะ คนต่อไปนะฮะแล้วก็น่าจะเป็นคนสุดท้ายนะนั่นคือคุณสกอตแมนส์นะครับซึ่งเป็นแค่บล็อกเกอร์เขาเป็นทั้งโปรดิวเซอร์ filmmaker บล็อกเกอร์คือเป็นทุกอย่างนะถ้าคุณเชี่ยวชาญนะเขานะก็ถ้าดูรายการฝรั่งก็จะเห็นว่าแกเป็นคนที่แบบว่าโผล่รายการนู่นโผล่รายการนี้มากๆนะฮะเขาบอกว่า War for the Planet of the Apes เนี่ยคือหนังที่ดีที่สุดในซัมเมอร์เขาได้ดูมานะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบมหัศจรรย์มากนะฮะแล้วก็เป็นหนังมหัศจรรย์เป็นหนังที่ทั้งตึงเครียดพลังทำให้เราร้องไห้ได้สุดยอดทุกอย่างนะฮะแล้วก็บอกว่าเขาบอกว่า War for the Planet เนี่ยเป็นหนังที่มหัศจรรย์นะครับทั้งความ dark มหัศจรรย์ต่างๆมากมายแล้วนี่คือแฟรนไชส์ที่ดีที่สุดซึ่งบอกตรงนะฮะสำหรับผมผมก็รู้สึกเหมือนคุณเมื่อกี้แหละฮะว่าผมรู้สึกว่าแฟรนไชส์นี้ไม่เป็นแฟรนไชส์ที่โดนมองข้ามอ่ะมันไม่ค่อยมีใครที่จะรู้สึกแบบ ให้ความสำคัญกับแฟรนไชส์เนี้ยคือบางคนชอบพูดถึง Marvel DC blah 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 แต่ว่าผมรู้สึกเสมอว่า ไอ้ Planet of the Apes เนี่ยคือแฟรนไชส์ที่ทุกคนอยากจะติดตามอยากจะดูเพราะว่ามันเต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องราวมันเต็มเปี่ยมไปด้วยเราเห็นตัวละครหนึ่งเติบโตจากการเป็นแค่อะไรเป็นแค่ลิงเล็กน้อยอ่ะลิงน้อยๆตัวเล็กๆอ่ะที่ถูกเซียนฟังโก้มาเลี้ยงอ่ะ แล้วเราก็เห็นเขาเติบโตมาจากแบบพูดไม่ได้เลยเป็นแบบพูดคล่องสร้างครอบครัวและรักษาครอบครัวแล้วไม่แน่นะ ไม่แน่อันนี้ผมไม่รู้นะไม่ใช่ spoil นะไม่แน่นะแล้วข้างนี้เราจะได้เห็นจุดจบของเขาก็ได้ว่าเฮ้ยมันอาจจะมีใครสักคนฆ่าซีซ่าเว้ย และการฆ่าซีซ่ามันทำให้เกิดสงครามต่อมาทำให้พวกลิงโกรธมากจนเอามนุษย์มาเป็นทาสเพราะเขาดันฆ่าคนที่แบบสำคัญที่สุดของเผ่าพันธุ์คนที่ยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อเผ่าพันธุ์นั้นเผ่าพันธุ์อย่างซีซ่าลงไป เราไม่รู้นะฮะไม่แน่แต่ว่า ผมตื่นเต้นอะพูดตรงผมตื่นเต้นกับแฟรนไชส์นี้มากผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นแค่ผมก็ได้ที่ตื่นเต้นกับแฟรนไชส์นี้อาจจะเป็นคนกลุ่มเล็กๆที่ตื่นเต้นกับแฟรนไชส์นี้แต่ว่า มองอีกแง่นึงนะฮะมองอีกแง่นึงก็เป็นไปได้ว่าเราได้ผู้กำกับที่ดีจริงๆที่มากำกับแบทแมนเพราะว่าถ้าเขาสามารถกำกับลิงได้ดีขนาดนี้แล้วเป็นเรื่องราวที่แบบมหัศจรรย์ตื่นเต้น ทรงพลังโอ้ยทำให้เราน้ำหูน้ำตาไหลมี emotional connection ได้ผมรู้สึกว่าเขาสามารถทำคนในชีวิตค้างคาว ให้ดีกว่านั้นได้แน่นอนนะสำหรับคุณแมตต์ รีฟนะที่ผู้กำกับเรื่องนี้ก็จะเป็นผู้กำกับแบทแมนในอนาคตนะคิดเห็นยังไงฮะรู้สึกว่าอยากตื่นเต้นขึ้นมาไหมเป็นแฟนเหมือน Planet of the Apes เหมือนผมไหมรู้สึกว่า เฉยๆก็ยังไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะครับ